นี่เราอยู่ตลาด
ตลาดทองไง Gold Diamond
ทองโอ้
มาลาบา Gold and Diamond Gold and Diamond ตอนนี้พาเที่ยว เจดด้า
เจ็ดด้า
เจดดา
นี่เราก็
ตอนนี้อยู่เดิน
ตรงนี้น่าจะเป็นย่านตรงที่เขาขาย ทองกันเนาะ
ขายทองขายเพชรตรงเนี้ยเพราะว่าเขียนไว้ว่า Gold and Diamond
ส่วนด้านนู้นก็เป็น
เมืองเก่า
เมืองเก่าอันบาลัดเนาะ เรามาจากด้านนู้น
คนไม่เยอะอากาศดี
อากาศเย็นเลย
เย็นเย็น เดี๋ยวก็คืนคงจะหนาวอ่ะ
ที่นี่กลางวันเขาจะไม่ค่อยคึกคัก เขาจะหลัง4 โมงเย็นนะ
4 โมงเย็นไปแล้วร้านถึงจะเปิดกัน
ร้านถึงจะเปิด นะครับ
ตอนนี้ก็มีเปิดบ้างแต่ไม่เยอะเปิดน้อย หลบรถหน่อย
ใช่
นั่นประตูเมืองประตูเมืองเก่าเมืองเก่า
ตลาดทองเนี่ยอยู่ติดกับตัวเมืองเก่าอัลบาลัดเราเดินข้ามฝั่งมาจาก ตรง เมืองเก่าอัลบาลัด ครับก็จะเป็นตลาดทอง ตรงนี้ก็ ช่วงที่เรามาเนี่ยเขาปิด เพราะว่ายังไม่ได้เวลาเปิดของเขาเนาะ เดี๋ยวเราก็เดินถ่ายรูป เล่นแถวนี้สักพักหนึ่ง ลมแรง จนถึงหนาวเลยครับถ้าอยู่ในร่มเนี่ยคือหนาวครับอยู่กลางแดดก็จะอากาศกำลังดี นักท่องเที่ยวน้อย เลยได้มีโอกาสถ่ายรูปได้หลายมุมหน่อย ที่เราเห็นอยู่นี้คือเมืองเก่าอัลบาลัด อัลฟาดาเกต อันนี้ก็จะเป็นประตูเมือง ที่ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกว่าเป็นประตูเมืองที่มีอายุเก่าแก่ อีกประตูหนึ่งของเมืองเจดดาห์ เดินถ่ายรูปเดินเล่นกันได้อย่างสบายเพราะว่า อากาศไม่ร้อนแต่กลับจะเย็นถึงหนาวเลยทีเดียว เดินถ่ายรูปกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป เที่ยวกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปที่น้ำพุคิงฟาฮัดซึ่งอยู่ติดกับ ริมทะเลแดด อย่าลืม ติดตามเราไปเที่ยวกันต่อนะครับ